สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหงใน HongDiary แล้วนะคะ วันนี้นะคะหงจะมาแกะกล่องค่ะ ใครเพิ่งเข้ามาชมใหม่ๆ ไม่เคยเข้ามาชมนะคะ หงใช้ชีวิตในอิตาลีนะคะ แล้วก็โพสต์วิดีโอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในอิตาลีนะคะ แล้วก็มีเรื่องต่างๆมากมายเลยนะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ อย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะ แล้วก็จะได้ดูเรื่องราวในอิตาลีกันนะคะ ว่าเป็นยังไงการใช้ชีวิตในอิตาลีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หงมาแกะกล่องค่ะ หงสั่งอาหารมาอีกแล้วนะคะ สั่งของมาจากเอเชียมาร์เก็ตค่ะ ตอนนี้ก็เลยจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ คนที่อยู่ในอิตาลีก็น่าจะทราบกันนะคะ เราคนไทยนะคะ สั่งอาหารส่วนใหญ่สั่งของนะคะเอ่อซีอิ๊วน้ำปลาอะไรพวกนี้เราสั่งจากเว็บไซต์นี้กันทั้งนั้นนะส่วนใหญ่เนะหงรีวิวมาหลายครั้งนะคะ ครั้งนี้ก็จะมาเปิดให้ดูนะคะว่า เราสั่งอะไรมาบ้างค่ะ จะบอกให้ทุกครั้งนะคะ เว็บไซต์นี้เขาแพ็คมาดีมากเลยนะคะ แล้วก็สั่งเร็วเมื่อวานหงเพิ่งจะสั่งนะคะ วันนี้ก็ได้ของเราหงสั่งตอนบ่ายนะคะ วันนี้ตอนเช้าได้แล้วนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ หงสั่งมาวันนี้ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ยูโรนะ ค่าส่ง สิบสอง ยูโร เพราะว่ามันหนักหน่อยเนาะ ดูกันค่ะ มาม่าขาดไม่ได้ สั่งเส้นเล็กมาด้วยค่ะ จะมาผัดผัดไทย อะไรวะ มาม่ามีกี่ห่อเอ่ย มาม่ามีสี่ห้าห่อ มีวุ้นเส้นด้วยนะคะ มาม่ามาข้างๆนะ โอเคเขาแพ็คมาดีนะคะ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างใน นี่เป็นมาม่า ครั้งนี้ผมสั่งพวก <laughs> ครั้งนี้ผมสั่งพวกเขาเรียกอะไร ซีอิ๊วเยอะ มันก็เลยหนัก แล้วก็มีสั่งข้าวเหนียวมาด้วย ดูกันนะคะ โอ้ยหนัก ผมมีสั่งข้าวเหนียวมา ตาล่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะ สามยูโรห้าสิบหนึ่งกิโล แพงไหมอ่ะ ถือว่าแพงมั้ยเนาะ ก็แพงอยู่เนาะ ผมคิดว่าเนาะ สั่งมาสองแพ็คค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ เพราะว่าจะมากินกับลาบ <laughs> เด็กๆชอบกินกับหมู คอหมูย่าง แล้วก็สั่งข้าวหอมมะลิมาด้วยค่ะ อืม แล้วก็มีอันนี้อะไรวะ เหมือนจะเป็นซอสพริกไทยเปล่าวะ น้ำจิ้มพริกไทยอะไรสักอย่าง อืม นี่ค่ะเนี่ยเขาแพ็คก็จะแพ็คมาดีนะ ฟังที่นี่แต่แพ็คดีสุดๆไปเลยคือไม่มีทาง ไม่ไม่มีการแตกเลยอ่ะ เพราะมัน bubble มาขนาดนี้ไม่มีการแตกได้ อืม อ๋อของสั่งซอส ปรุงเครื่องปรุงผัดไทย <laughs> ของโลโบเว้ย แล้วก็ดูนะคะซีอิ๊วอย่างเยอะ น้ำมันหอยสองขวด ซีอิ๊วสองขวดเอาเซซ่ามาดูมาทำอะไรคะ เซซ่ามาทางโน้น ซีอิ๊วอ้าวกลายเป็นสามขวด เอ๊ะ มาสั่งมาสองทำไมมาสาม อ๋อมันเอาไซส์ผิดมาปะวะ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ น้ำจิ้ม จิ๊กโชว์อ่ะ ไว้ทำขนมจีบ <laughs> ฝาเขียวค่ะ อ๋อซีอิ๊วสั่งมาสามขวด แล้วก็สั่งคนเล็กมาส่งให้แม่สามีนะคะ จะได้กินนะคะ น้ำปลาค่ะ ตาปลาหมึก น้ำจิ้มข้าวมันไก่ เออ มียี่ห้อใหม่มา ยี่ห้อน้องปอนเว้ย ยี่ห้อนี้ไม่รู้เคยเห็นปะเพิ่งจะมา แล้วก็น้ำจิ้มไก่ค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ไม่เยอะ หมดแล้ว เดี๋ยวเขาแพ็คมาดีทุกครั้งค่ะ ซื้อมาจะได้ตะเกียบ เนี่ยแหละค่ะ เป็นของทั้งหมดที่หงสั่งมานะคะ ก็ไม่เยอะนะ แต่ว่ามันหนัก เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ทั้งหมดนะคะ ไม่เยอะ น้ำมันหอยสองใช่ป่ะ ซีอิ๊ว แล้วก็มาม่า แล้วก็ข้าว หนักที่ข้าวแหละ แล้วก็พวกซอสต่างๆนะคะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มฝาเขียว น้ำจิ้มจิ๊กโฉวนะคะ ทั้งหมดเราก็จะมีใบเสร็จอะไรมาให้ เนี่ย ห้าสิบเจ็ดยูโร ค่าส่ง สิบสองยูโร เพราะมันหนัก หกสิบเก้ายูโร เจ็ดสิบยูโร ก็ตกที่ประมาณ สมมุติตกที่ สามสิบเจ็ดสามสองพันกว่าบาทค่ะ ได้เท่านี้เอง โอเคเนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนไทยที่อยู่ที่อิตาลีนะคะ ก็ต้องหาซื้อของไทย ผ่านออนไลน์แบบนี้แหละเนาะ ก็นี่แหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ยังไม่ subscribe อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของ HongDiary ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ